ณ ฝันที่สวยงาม สีแดงสดหรือสีเข้ม
ไงวอลลี่
อ้า
ฉันมาที่นี่เพื่อพักผ่อนช่วงฤดูร้อน
ฉันกำลังรอคุณอยู่
เย้
ฉันอยากไปบ้านพี่พีและกินครัมเพต
แน่นอนที่รัก
ฉันสามารถวาดบนขาตั้งของคุณได้ไหม
คุณสามารถใช้สีเขียวได้มากเท่าที่คุณต้องการ
และกอดบานาบี้
กดเขาจนกว่าเขาจะเป็นสีฟ้า ฮ่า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 
และไปหาแฟรงกี้และจับลูกหมู
ฉันแน่ใจว่าเขาจะชอบมัน
และฉันต้องการเล่าให้พวกคุณฟังเกี่ยวกับเพื่อนๆของฉันมีตัวหนึ่งเป็นเป็ดและมันไม่ค่อยน่ารักแต่แล้วก็มีคนตัวสีแดงมันตัวสูงมากตัวสีแดงมากและมีขนดกมากมันไม่ได้น่ารักเสมอไปแต่มันก็น่ารักกว่าเป็ดแต่บางครั้งมันก็เสียงดังและโกรธมากแต่มันก็เป็นทุกอย่างเพราะวันรุ่งขึ้นเอาและพวกเราเรียนรู้ และมีตัวใหญ่จริงๆชื่อว่าเมาคอนและพวกเขาก็บอกว่าฉันคือพระเจ้าของพวกเขา
ฮ่า
Welcome home.